สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปลอยกระทงกัน
โอเค วันนี้วันที่ 15 นะครับ เดือนพฤศจิกายน 2567 เราจะมาไปพาเอวา
วันนี้วันศุกร์
ไปลอยกระทงวันศุกร์ใช่ไหมโอเค
วันนี้วันศุกร์
มาคนเดียวนะวันนี้
เพราะว่าไอ้ทำไม่อยากไป
โอเค ครับ ตอนนี้ถึงวัดอ้อมใหญ่นะครับ วันนี้เราจะมาลอยกระทงกันที่นี่นะครับ วันนี้มาคนเดียวด้วย เอวา
ลูกค้าท่านไหนที่ใช้บริการ AIS และวันทูคอนะคะ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะคะ แจกนมฟรีค่ะวันนี้นะคะ ใครที่ใช้ AIS นะคะแลกนมฟรีได้นะคะ รับนมฟรีได้เลย
วัดอ้อมใหญ่นะคะมีกระทงการกุศลจำหน่ายนะคะท่านใดที่ยังไม่มีกระทงนะคะ สามารถเลือกซื้อของทางวัดได้เลยนะคะ ได้ร่วมทำบุญด้วยนะคะ ได้กระทงด้วยนะคะ และก็ถ้าใครนะคะที่ยังไม่มีคู่วันนี้อาจจะได้คู่ด้วยก็ได้นะคะ ทางวัดอ้อมใหญ่วันนี้หนึ่งกระทงนะคะ จะมีสติกเกอร์ปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณนะคะแนบให้นะคะ
ขอบคุณมาก
มีจำนวนจำกัดนะคะ
ไปถือไปลูก
ว้าว ได้กระทงแล้วตอนนี้
ใครที่ใช้วันทูคอนะคะแลกรับนมฟรีได้เลยนะคะ
ระวังมอไซค์นะ
วันนี้วัดอ้อมใหญ่นะคะ มีสปอนเซอร์นะคะ มาช่วยแจกให้นะคะท่านใดที่ยังไม่มีกระทงนะคะ สามารถเข้ามาเลือกซื้อกระทงการกุศลของวัดได้เลยค่ะ
ไปจ้ะ
ได้ร่วม
นี่
ทำบุญด้วยนะคะ ได้กระทงด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ อาจจะได้คู่ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปจุดไฟตรงนี้
นี่ค่ะ มาร่วมทำบุญกับวัดอ้อมใหญ่กันนะคะ
เราเดินตามทางมาเรื่อยๆ ตึ๊ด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  นี่ ถึงแล้วริมน้ำ มันมีแสดงสไลเดอร์ไปเลย
เออสไลเดอร์
นะครับอันนี้เป็นชุดการแสดงจากโรงเรียนเทศบาล2วัดอ้อมใหญ่นะครับนักแสดงของเรานะครับ
แล้วก็โดดสไลเดอร์ เนี่ย
เด็กหญิงปพิชยาจงพลาครับ เด็กหญิงจารุดาพรงโพเตีย
ไปจุดไฟก่อน
เด็กหญิงสิริพัฒสอนเมฆสิริเด็กหญิงชยานิชชันวิลา
สไลเดอร์ โอ้สไลเดอร์อ่ะไปจุดไฟไปมา
เด็กหญิงวัชพร
ลอยเลยจ้าเอาไอ้มาเดี๋ยวอธิษฐานด้วยนะ นี่ให้แม่อธิษฐานก่อน <laughs> ให้มาไปปล่อย มาถือค่อยๆเดินไปครับ
ถือไปลูก ถือนี่ ค่อยๆค่อยๆเทียนจะดับแล้ว อ่ะปล่อยลูกไป เออตรงนี้ตรงนี้
เอาเลย โอ้ไปแล้วสไลเดอร์ไปแล้วสไลเดอร์
อะไร
สไลเดอร์ไปแล้ว
ไปแล้วเห็นไหมเทียนสว่างด้วย
ไปแล้ว
ว่า ไปแล้ว
ลอยไปนู่นแล้ว เยอะไหม
โอ้นี่ไอหอยวายอยู่อันนี้
อ๋อมีคนช้อนด้วยนี่ใช่ไหม ใส่แบบตอนนั้นเราก็ปล่อย
อันนี้ของเอวา
อันนี้หอยวา
อะไรของไอ้วานี่
ไปฉิวเลยอ่ะ แต่ถ้าแม่ทำมันอาจจะจมก่อน
นี่
นี่หอยวา ไปแล้ว
ข้างหน้ามีงานไหมนะ อ๋อนี่คือวางกระทงไว้ตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็หย่อน ของไอ้วาใช้ระบบสไลเดอร์
อ๋อลอยเองก็ได้ หย่อนลงไปเอง ไปแล้วนี่เทียนเราสว่างมากเลย
เราก็ใช้หย่อนอันนี้ใช้หย่อนเอา นี่ ใช้หย่อน หย่อนให้ถึงน้ำแล้วเราก็ปล่อยให้ลอยให้กระทงมันลอยไปแล้วเราก็
นี่ของไอวามานี่แล้วนะ
ให้เอาขึ้นเห็นไหม
ไอวามานี่แล้วนะ
นี่ของไอวาอยู่นู่น
ไกลแล้วอ่ะ
น้ำไปทางนู้นเลย
วาแม่ถ่ายรูปให้วาเร็ว
<laughs>
หน่อยวาหันหน้าให้แม่หน่อยแม่จะถ่ายรูป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงปีนี้โรงเรียนของเราได้รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยหนึ่งรางวัลด้วยนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณท่านคณะผู้บริหารทางเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่นะครับนำโดยท่านนายกสมใจรักคุ้มถนอมนะครับที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็ คอยสนับสนุนการศึกษาเรื่อยมานะครับ เดี๋ยวเราจะ
แสดงความยินดีกับโรงเรียนด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลนี้นะคะก็
ครับ ครับ ครับผู้บริหารเราเก่งครับ
ใช่ค่ะท่านมองเห็นวิสัยทัศน์นะคะในเรื่องการศึกษาค่ะ
ใช่ครับ
นี่ก็ได้นี่
ไม่มีคำอ่านเลย
อ๋อ ก็ลองยกมือไหว้
เอามาสามแล้วพอ
หนูไม่เอาชุด
หนูไม่เอาชุดหนูไม่เอาชุดหนูจะเอากางเกงอย่างเดียว
เนี่ย เห็นรูไหม รูเนี่ยรูข้างล่าง
หลังนะคะเดินมาได้เลยนะคะอันนี้เป็น
ลูกโป่ง เดี๋ยวคุณเอวาจะเอาลูกโป่ง
สติกเกอร์ท้าวเวสสุวรรณนะคะที่ปลุกเสกมาแล้วนะคะหนึ่งกระทงหนึ่งใบนะคะเราเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ
ไปดูซิมีลายอะไรบ้าง
ร่วมทำบุญกับวัดได้เลยนะคะ
ยังอยู่ไหมคายเบบี มีลาบูบูด้วยนะเห็นป่ะ
ลูกค้าท่านใดที่ใช้ AIS และ
ไม่ต้อง
One Two Call นะคะทางวัดนะคะมีสปอนเซอร์นะคะแจกนมฟรีค่ะอยู่ตรงทางเข้าเลยพี่เขานะคะดูง่ายๆเลยนะคะเป็นรถคันสีน้ำเงินนะคะแค่โชว์เขานะคะว่าเราใช้
เอาตัวไหน
AIS นะคะรับสิทธิ์ไปเลยค่ะ
นะคะสามารถเลือก
นี่ ได้ตัวอะไรมาจ๊ะ ระวังโดนท่อลูก
ค่ะวันนี้วัดอ้อมใหญ่นะคะมีกระทงการกุศลจำหน่ายนะคะท่านใดที่ยังไม่มีกระทงนะคะสามารถเลือกซื้อของทางวัดได้เลยนะคะ
นี่ของไอวา อะไรจ๊ะ
ได้ร่วมทำบุญด้วยนะคะได้กระทงด้วยนะ
ตัวอะไรคะ
ไม่บอก
คะ และก็ถ้าใครนะคะที่ยังไม่มีคู่วันนี้อาจจะได้คู่ด้วยก็ได้นะคะทางวัดอ้อมใหญ่วันนี้หนึ่งกระทงนะคะจะ
ไปได้แล้ว
ไป
สติกเกอร์ปลุกเสกของท้าวเวสสุวรรณนะคะ
กลับละ
นี่
แนบให้นะคะมีจำนวนจำกัดนะคะ
สาวของลูกโป่งของแม่วา สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กดไลค์และกดติดตามช่อง กดแชร์ กด subscribe ขอบคุณค่ะ